โอเคครับน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่บทที่เจ็ด เรามาถึงบทที่เจ็ดกันแล้วเนาะ บทที่เจ็ดเรื่อง การเฉลี่ย การเฉลี่ยเนี่ยออกโจทย์ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเนี่ยจะออกโจทย์ค่อนข้างเยอะ จะเป็นโจทย์ที่ออกข้อสอบค่อนข้างเยอะนะ อืม เรามาดูกันดีกว่าว่าการเฉลี่ยคืออะไรกันแน่ โอเค การเฉลี่ยคือการรวม รวมก่อนนะ แล้วแบ่งออกเท่าๆกัน จำไว้การเฉลี่ย ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเฉลี่ยอะไรก็ตาม คือรวมก่อน รวมสิ่งที่สนใจก่อน แล้วแบ่งออกครั้งละเท่าๆกัน โอเคนะฮะ จะมีการเฉลี่ยอยู่สองแบบนะฮะ จากโจทย์นะฮะ คือแบบแรกคือการเฉลี่ยแบบตัวเลขเลย โจทย์จะให้ตัวเลขมาเนาะ แล้วเราก็เอา ตัวเลขนั้นมารวมกัน รวมกันก่อนมาบวกรวมกันหมดเลย บวกรวมกันผลรวมของตัวเลขนั้น จากนั้นหารด้วยจำนวนของตัวเลขจะได้ค่าเฉลี่ย โอเคนะฮะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวพูดอีกทีนะ การเฉลี่ยคือการรวมแล้วแบ่งออกเท่าๆกันเนาะ โจทย์แนวแรกคือเฉลี่ยแบบตัวเลขคือโจทย์ให้ตัวเลขมาเลยเนาะ แล้วถามว่าค่าเฉลี่ยของตัวเลขที่ให้มาทั้งหมดอ่ะ คือเท่าไหร่ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวเลข ที่โจทย์บอกหรือที่สนใจมารวมกันเลยนะ จากนั้นหารด้วยจำนวนของตัวเลขที่โจทย์ให้มา โอเคไหมฮะ ง่ายมาก ง่ายมากปุ๊บก็มาดูแบบฝึกหัดตัวอย่างกันเลยเนาะ อืมเขาบอกจงหาค่าเฉลี่ย ของตัวเลขต่อไปนี้ อืม ค่าเฉลี่ยของตัวเลขต่อไปนี้ อ่า ให้ตัวเลขเซตนี้มาเนาะงั้นค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเท่ากับอะไร ดูจากข้างบนเลย ผลรวมของตัวเลขที่สนใจ โอเค เพราะฉะนั้นตัวเลขที่สนใจมีเท่านี้ ห้า ตัวใช่ไหม ผลรวมก็บวกกันเลย เท่ากับ สาม บวก สอง บวก แปด บวก สอง บวก ห้า เนาะ ส่วนหารด้วยอะไรจำนวนของตัวเลข จำนวนของตัวเลขมีตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นก็ หารด้วย ห้า เนาะ ง่ายมากเนาะ ข้างบนบวกกันเท่าไหร่ ตัวนี้ได้ห้าแล้ว ตัวนี้ได้สิบแล้ว ตัวนี้ได้อีกห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใช่ไหม สิบบวกสิบเป็นยี่สิบเนาะ ส่วนด้วยห้า ยี่สิบหารห้าได้เท่าไหร่ครับ สี่ ตอบเลย ค่าเฉลี่ยของตัวเลขชุดนี้ ได้เท่ากับสี่ โอเคไหมฮะ อืม โอเค มาดูตัวเลขชุดที่สองเหมือนกัน มาดู หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย อืม ค่าเฉลี่ยจะเป็นเท่าไหร่ครับ ค่า เฉลี่ยเนาะ เท่ากับผลรวมของตัวเลขที่สนใจ มีอะไรบ้าง หนึ่งร้อย บวก ร้อยห้าสิบ บวก สองร้อยห้าสิบ เนาะ บวก ห้าร้อย โอเค หารด้วยจำนวนตัวเลขมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว ผลรวมทั้งหมดได้เท่าไหร่ โอเค ตัวนี้บวกตัวนี้ได้หกร้อย หกร้อยไม่ได้ใจเนาะ ตัวนี้บวกตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ สี่ร้อย เพราะฉะนั้นบวกกันได้ หกร้อยบวกสี่ร้อยได้หนึ่งพัน ฝึกบวกตัวเลขเนาะ บวกตัวเลขให้มีให้ คู่ที่มันบวกแล้วได้เลขสวยๆก่อน คู่นี้กับคู่กับอันนี้บวกกันได้หกร้อย อันนี้กับอันนี้บวกกันได้สี่ร้อย สี่ร้อยบวกหกร้อยเป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันหารสี่ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบเนาะ โอเค ง่ายๆมาก ถ้าโจทย์ค่าเฉลี่ยแล้วให้ตัวเลขมาเราเอาเลขมันบวกกันรวมกันทั้งหมดแล้วหารด้วยจำนวนตัวเลขเนาะ บางคนอยากรู้พี่ครับ แล้วค่าเฉลี่ยเนี่ยมันมีความหมายยังไงล่ะ ค่าเฉลี่ยมันมีความหมายก็คือเป็นตัวแทน ของเลขกลุ่มกลุ่มนี้นะฮะ อย่างเช่น บอกว่า น้องสอบวิชาแรกได้สามคะแนน วิชาต่อไปได้สองคะแนน วิชาต่อไปได้แปดคะแนน วิชาต่อไปได้สองคะแนน วิชาต่อไปได้ห้าคะแนน อยากรู้ว่าน้องเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยน้องสอบได้คะแนนเท่าไหร่ โอเคไหมน้องก็จะตอบได้ว่าทั้งหมดแล้วหนูเฉลี่ยได้สี่คะแนนค่ะ โอเคนะฮะ โอเค มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนี้จะเป็นแนวโจทย์จริงเรื่องคาบเรื่อง การหา จงหา ไม่ใช่จงหานะ จงหาการหาเกรดเฉลี่ยนะฮะ เนี่ยแหละเราจะมาดูกันว่าคุณครูหาเกรดเฉลี่ยในห้องเราได้ยังไง ของเราตอน ตอน ตอน ตอนจบได้ยังไงเนาะ ตอนจบปีนี้ปีการศึกษาได้ไง มาดูกัน โจทย์คืออะไร น้องนุ่นมีผลการเรียนตลอดทั้งเทอมดังตารางต่อไปนี้ จงหาเกรดเฉลี่ยของน้องนุ่นในเทอมนี้ โอเคไหมฮะ น้องนุ่น สอบคณิตศาสตร์ได้เท่าไหร่ครับ เกรดสอง สอบวิทยาศาสตร์ได้เกรดหนึ่งโอ้แต่พละน้องนุ่นเก่งมากได้เกรดสี่ ศิลปะน้องนุ่นก็เก่งได้เกรดสาม โอเคไหม เนี่ยน้องนุ่นได้เกรดคณิตแค่สองเอง วิทย์แค่หนึ่งเองเนี่ย แต่ได้สี่ ได้พละสี่กับศิลปะสาม เขาเลยให้หาเกรดเฉลี่ย เกรดเฉลี่ยหาไปทำไมครับ ก็เขาอยากรู้ว่าสิว่าน้องนุ่นเนี่ย เรียนเก่งขนาดไหนจากสี่วิชานี้ใช่ไหม ถ้าดูแค่พละอย่างเดียว น้องนุ่นเรียนเก่งมากใช่ไหม แต่ถ้าดู วิทยาศาสตร์อย่างเดียว น้องนุ่นเรียนไม่เก่งมากเลย โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเกรดเฉลี่ยนี่แหละจะเป็นตัวบอก ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย น้องนุ่นเรียนเก่งหรือเปล่าเห็นไหมเกรดเฉลี่ยเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ ข้อมูลนี้เอาใหม่นะฮะฟังใหม่ เกรดเฉลี่ยหรือค่าเฉลี่ยเนี่ยจะเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดเพราะว่าอะไร เพราะว่าดูเขาอยากรู้ว่าน้องนุ่นเรียนเก่งไม่เก่งหรือเปล่าจะดูจากตัวใดตัวหนึ่งในนี้ไม่ได้ใช่ไหมถ้าดูวิทย์เนี่ยน้องนุ่นเรียนไม่เก่งเลยแต่ถ้าดูพละเนี่ยน้องนุ่นเรียนเก่งมากๆเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาอยากรู้ว่าน้องนุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเรียนเก่งขนาดไหนจากสี่วิชานี้เพราะฉะนั้นเขาต้องหาเกรดเฉลี่ย คือเฉลี่ยของทุกวิชารวมกัน นะฮะ เราจะรู้ว่าน้องนุ่นเรียนเก่งหรือเปล่าโอเคมาดูกันนะฮะเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ย จะเอามาเป็นสีปากกาดีกว่า ค่าเฉลี่ยคืออะไร คือผลรวมเลขที่สนใจใช่ไหม คืออะไรครับคือเกรดใช่ไหม ดังนั้นเกรดคณิตศาสตร์ได้เท่าไหร่ครับสองบวกวิทยาศาสตร์ได้เกรดหนึ่ง บวกพละได้เกรดสี่ บวกศิลปะได้เกรดสามเนาะ โอเค ส่วนด้วยจำนวนตัวเลขมีเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่วิชา เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับบวกกันได้เท่าไหร่ครับ สาม เจ็ดเป็นสิบ ส่วนสี่ เพราะฉะนั้นสิบส่วนสี่เท่ากับอะไรครับห้าส่วนสอง ห้าหารครึ่งเท่ากับ สองจุดห้า ผมว่าน้องนุ่นได้เกรดเฉลี่ย สองจุดห้า ถูกหรือเปล่าใช่หรือเปล่าครับ ถ้าใครทำวิธีนี้แสดงว่าโดนหลอก โอเคนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วคืออะไร ก็ยังยังคงเหมือนเดิมครับค่าเฉลี่ย ก็คือ ผลรวม ของเลข ที่สนใจนะฮะ ส่วนด้วย จำนวน ตัวเลข น้องบอกก็ใช่ครับนี่ไงส่วนจำนวนของเลขจำนวนของเลขที่สนใจ ไม่ใช่ผลรวมของเลขผลรวมของเลขที่สนใจกับจำนวนตัวเลขแล้วมันผิดตรงไหนอะฮะ มาดูกัน น้องเห็นหน่วยกิตไหมคำว่าหน่วยกิต อย่าลืมมีหน่วยกิตใช่ไหม รู้จักคำว่าหน่วยกิตหรือเปล่าเดี๋ยวตอนผลการเรียนเทอมนี้ออกก็ไปดูได้เลยนะฮะว่าจะมีเกรดและหน่วยกิต หน่วยกิตคืออะไร หน่วยกิตที่ให้ต่างๆกันของแต่ละวิชาเนี่ยขอให้คณิตหน่วยกิตสามวิทย์หน่วยกิตสามพละหน่วยกิตหนึ่ง ศิลปะหน่วยกิตหนึ่งคืออะไรหน่วยกิตคือน้ำหนัก น้ำหนักคืออะไร น้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าให้คณิตสามให้วิทย์สามแสดงว่าโรงเรียนเนี้ย ให้ความสำคัญ กับคณิตกับวิทย์เนี่ย มากกว่าพละกับศิลปะถึงสามเท่าเห็นไหม โอเคเห็นไหมโอเคเอาใหม่ฮะหน่วยกิตก็คือน้ำหนักที่ให้แต่ละวิชาเพื่อให้วิชาแต่มีน้ำหนักแต่ละแต่ละวิชาแตกต่างกัน เพื่ออะไรล่ะเพื่อบอกว่าโรงเรียนเนี้ย ให้ให้ความสนใจหรือน้ำหนักแก่วิชาคณิตมากกว่าพละให้วิทยาศาสตร์มากกว่าพละและศิลปะ แล้วมันมีผลยังไงมาดูกันนะฮะ โอเค ผลรวมของเลขที่สนใจคืออะไรครับเลขตัวแรกครับคณิตศาสตร์ใช่ไหมคณิตศาสตร์เกรดสองใช่ไหม เกรดสองเนี่ย แต่หน่วยกิตมันสามแสดงว่าเขาเปรียบเสมือนว่ามีเกรดสองของคณิตศาสตร์เนี่ย สามตัว โอเคไหมฮะ คณิตศาสตร์เนาะ บวกกับวิชาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เกรดเท่าไหร่ครับเกรดหนึ่งเนาะแต่หน่วยกิตเท่าไหร่ครับสามแสดงว่าเหมือนมี วิชาวิทยาศาสตร์อยู่สามตัว นี่แหละครับคือหน้าที่ของหน่วยกิต คือให้ให้น้ำหนักสิ่งที่เขาต้องการ โรงเรียนนี้ ให้น้ำหนักคณิตกับวิทย์มากกว่านะฮะโอเคนะฮะ แล้วต่อไปพละเกรดเท่าไหร่ครับเกรดสี่ แต่ให้น้ำหนักแค่หนึ่งเหมือนมีเกรดสี่แค่ตัวเดียวโอเคไหม โอเควิชาต่อไปศิลปะอันนี้พละนะฮะวิชาต่อไปศิลปะเกรดเท่าไหร่ครับเกรดสามให้หน่วยกิตหนึ่งแสดงว่า เหมือนมีศิลปะแค่ตัวเดียว โอเคไหมครับง่ายไหม ง่ายมากถ้าเจอหน่วยถ้าเจอโจทย์เรื่องหาเกรดเฉลี่ย และมีหน่วยกิตก็ทำวิธีนี้เลยเห็นไหมก็คือผลรวมของเลขที่สนใจ ก็คือเอาเกรดของแต่ละวิชารวมกันแต่อย่าลืมหน่วยกิต วิชาไหนที่มีหน่วยกิตเยอะแสดงว่าเหมือนมีวิชานั้นเท่านั้นอย่างเช่นอันนี้ เลขคณิตมีหน่วยกิตสามก็แสดงว่าเหมือนมีคณิตศาสตร์ สามตัว วิทยาศาสตร์มีหน่วยกิตสามเหมือนมีวิทยาศาสตร์สามตัวพละศิลปะมีอย่างละหนึ่งก็มีอย่างละหนึ่งตัวโอเคไหมฮะ โอเคเรามาหารด้วยจำนวนตัวเลขที่สนใจโอเคไหมฮะ คณิตศาสตร์เนี่ยมันมีกี่ตัวครับ สามตัวเนาะ วิทยาศาสตร์มีทั้งกี่กี่ตัวครับมีหน่วยกิตสามก็คือสามตัวเนาะ พละมีกี่ตัวครับหนึ่งตัว ศิลปะมีหนึ่งตัวเห็นไหมระวังนะฮะตัวเลขที่สนใจต้องเป็นจำนวนของหน่วยกิตนะฮะ สองเนี่ยเห็นไหมมีหน่วยกิตสามเหมือนมีสามมีเหมือนมีเกรดสองสามตัวก็สามตัว มีวิทยาศาสตร์หน่วยกิตสามเหมือนมีวิชาวิทยาศาสตร์สามตัวก็มีสามตัวโอเคไหมฮะพละกับศิลปะมีอย่างละหนึ่ง เพราะฉะนั้นจำนวนที่ตัวเลขที่สนใจเนี่ยต้องดูจำนวนมาจากจำนวนของหน่วยกิตของแต่ละวิชาเนาะ โอเคเราบวกเลขครับ คณิตศาสตร์สองบวกสองบวกสองได้หก วิทยาศาสตร์หนึ่งบวกกับสามครั้งได้สามพละเกรดสี่เหมือนเดิม ศิลปะเกรดสามเหมือนเดิมข้างล่างบวกกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันได้แปดเนาะ โอเค ข้างบนบวกกันได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบหก ส่วนแปดเนาะเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยคือหน่วยหรือเกรดเฉลี่ยของน้องนุ่นก็คือ สองนั่นเองแสดงว่าน้องนุ่นเรียนเก่งไหม น้องนุ่นเรียนปานกลางนะฮะนี่คือเกรดเฉลี่ยของน้องนุ่น โอเคนะฮะ ใครไม่เข้าใจก็ไปดูใหม่เนาะโอเคเสร็จหน้านี้แล้วล่ะแต่ก่อนที่จะเสร็จหน้านี้ พี่ก็ขอ สรุปให้หน้านี้เนาะ หน้านี้คืออะไรคือเรื่องของ การเฉลี่ยเนาะการเฉลี่ยคืออะไรต้องจำนะฮะการรวมของ แล้วแบ่งออกเท่าๆกันจำครับการเฉลี่ยคืออะไรพูดตามครับคือการรวมและแบ่งออกที่เท่าเท่าๆกันโอเคนะจำการเฉลี่ยคือการรวมและแบ่งออกเท่าๆกันโอเคนะฮะ มี โจทย์มีแบบแรกคือการเฉลี่ยตัวเลขนะฮะโจทย์ให้ตัวเลขมาเลย แล้วมาให้หาว่าค่าเฉลี่ยของตัวเลขกลุ่มนั้นคือเท่าไหร่ ก็ให้จำอีกเหมือนกันว่าค่าเฉลี่ยคือผลรวมเห็นไหมค่าเฉลี่ยคือผลรวมและแบ่งออกเท่าๆกันก็คือเอาตัวเลขที่สนใจมารวมกันก่อน แล้วหารกับจำนวนตัวเลขนั้นนะฮะเห็นไหม จำไว้นะฮะเฉลี่ยตัวเลข ถ้าให้ให้ตัวเลขมาเป็นกลุ่มแล้วอยากจะเฉลี่ยแล้วอยากจะหาค่าเฉลี่ย ก็รวมตัวเลขนั้นก่อนแล้วจากนั้นหารด้วยจำนวนตัวเลขนะฮะอย่างเช่นอันนี้ สาม สอง แปด สอง ห้าใช่ไหม ก็มาสามบวกสองบวกแปดบวกห้าก่อนเนาะหาค่าเฉลี่ยก็หารด้วยจำนวนตัวเลขมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเห็นไหมหารมาได้เท่าไหร่ค่าเฉลี่ยก็เป็นอันนั้นเนาะ มาดูอันนี้กันค่าเฉลี่ยก็คือผลรวม ส่วนจำนวนตัวเลขผลรวมก็มาบวกกันเลยจำนวนตัวเลขมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหม อืม แล้วค่าเฉลี่ยมันมีความหมายยังไงมันเป็นตัวแทนพอเฉลี่ยแล้วอ่ะ มันจะเป็นตัวแทน ของ ค่ากลุ่มกลุ่มนั้นเนาะอืม โอเคเนาะ ค่าเฉลี่ยคือตัวแทน ค่าเฉลี่ยตัวแทนยังไงล่ะ ก็คือตัวอย่างที่สวยๆที่ที่ดีๆก็คือการหาเกรดเฉลี่ยของน้องๆนี่แหละ ตอนปลายก่อน ตอนปลายปีเนาะ อย่างเช่นน้องๆกลับไปบ้านแล้วบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า คุณแม่คะวันนี้หนูได้เกรดเทอมนี้หนูได้เกรดสี่ค่ะเทอมนี้หนูได้เกรด สามจุดห้า ค่ะ เห็นไหมเราเรียนตั้งหลายวิชาแต่คุณแม่ดูแค่ตัวเลขตัวเดียว ใช่ไหมเขาเรียกเกรดเฉลี่ย เราเรียนตั้งเป็นสิบวิชาแต่ แต่คุณแม่เขาดูอะไรตัวเลขตัวเดียวว่าเทอมนี้ได้เกรดเท่าไหร่คุณแม่เขาถามเกรดเฉลี่ย คือเขาอยากรู้ว่ารวมๆแล้วอ่ะ น้องอ่ะเรียนได้เกรดเท่าไหร่ เขารู้ว่าน้องเรียนหลายวิชาแต่ละวิชาเนี่ยก็เกรดไม่เท่ากันแบบนี้เนาะ เนี่ยแต่ละวิชาก็เกรดไม่เท่ากันเขาเลยต้องหาเกรดเฉลี่ยว่าเออสุดท้ายแล้วน้องอ่ะรวมๆแล้วเกรดได้เท่าไหร่ โอเคเนาะ น้องเรียนวิทย์น้องเรียนคณิตน้องเรียนศิลปะน้องเรียนพละน้องเรียนสังคมน้องเรียน หลายวิชามากอังกฤษก็เรียนใช่ไหมแต่คุณแม่ถามแค่เกรดตัวเดียว คือเกรดเฉลี่ยว่าน้อง ว่าลูกเกรดเฉลี่ยเทอมนี้ได้เท่าไหร่ก็คือเกรดที่เฉลี่ยที่เป็นตัวแทนของแต่ละวิชาโอเคไหมฮะโจทย์ข้อนี้ก็เป็นการบอกว่าให้หาเกรดเฉลี่ยวิธีการหาเกรดเฉลี่ย โอเคนะฮะ เกรดเฉลี่ยมันจะมีหน่วยกิตด้วยระวังจะมีหน่วยกิตหน่วยกิตคืออะไร คือน้ำหนักที่เขาให้แต่ละวิชาไม่เท่ากันเพื่อที่จะบอกว่าเขาอะสนใจวิชาคณิตมากกว่า วิชาใดมากกว่าอย่างเช่นอันนี้น้องนุ่นน้องนุ่นโรงเรียนน้องนุ่นบอกให้ให้ให้หน่วยกิตคณิตกับวิทย์เนี่ยอย่างละสามเลยอย่างอื่นให้น้อยหน่อยอย่างละหนึ่งแสดงว่าโรงเรียนนี้ อยากให้น้องกับน้องๆเนี่ยเก่งอยากให้น้องนุ่นเนี่ย ตั้งใจเรียนคณิตกับวิทย์มากกว่าเห็นไหม อืม น้องๆก็ลองดูสมุดรายงานเกรดของน้องว่ามีหน่วยกิตเขาให้หน่วยกิตวิชาไหนเท่าไหร่บ้างเนาะ โอเคการหาเกรดเฉลี่ยก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยคือผลรวมของเลขที่สนใจหารด้วยจำนวนตัวเลขนั้นๆเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่ระวัง ว่าเกรดเนี่ยของแต่ละวิชาเนี่ยต้องบวกกันเป็นจำนวนของหน่วยกิตอย่างเช่นคณิตศาสตร์เกรดสองมีหน่วยกิตสาม เหมือนมันก็เปรียบเสมือนว่ามีวิชาคณิตศาสตร์อยู่สามอัน เห็นไหมต้องบวกสองเนี่ยสามครั้งเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม วิทยาศาสตร์เกรดหนึ่ง แต่มีหน่วยกิตสามก็เหมือนมีวิทยาศาสตร์อยู่สามอัน คือน้ำหนักอยู่สามอันพละ หน่วยเกรดสี่แต่แค่หน่วยกิตแค่หนึ่งก็แสดงว่ามีสี่แค่ตัวเดียวเนาะ ศิลปะมีหน่วยกิตสามแต่ไม่ใช่มีเกรดสามแต่หน่วยกิตแค่หนึ่งแสดงว่ามีสามแค่ตัวเดียว จากนั้นจำนวนตัวเลขหรือจำนวนเกรดก็นับเลยเขามีกี่ตัวหนึ่ง สอง สามคณิตมีสามตัว วิทย์บวกกับวิทย์มีอีกสามตัว พละกับศิลปะมีอีกอย่างละหนึ่งตัวนะฮะก็คือจำนวนหน่วยกิตนั่นแหละมาบวกกันเลย แล้วก็หารกันโอเคนะฮะ สรุปก็คือถ้าหาเกรดหาหาหาเกรดเฉลี่ย ก็คือผลรวมของเลขสนใจส่วนตัวเลขจำนวนตัวเลขแหละแต่อย่าลืมจำนวนตัวเลขที่สนใจเนี่ยนับหน่วยกิตด้วยโอเคนะฮะ ถ้าใครเข้าใจแล้ว ก็ใบหน้าต่อไปเลยนะฮะโอเค